ครับหนักมากครับ <laughs> ถามว่ามันเหมาะสมไหมคือก่อนอื่นผมต้องบอกว่าผม ขอน้อมรับทุกคำติชมนะฮะที่ เขาเรียกว่าบอกว่าเอาของสูงมาเล่นเอาเศียรมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรลึกกว่านั้นนะฮะคืออย่างบางกระแสก็บอกว่าผมลบหลู่เอาครูบาอาจารย์มาเล่น ทีนี้คือคนที่ว่าผมคือเขายังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดว่ามันเป็นแบบไหนนะฮะครับแต่เราก็ทำงานของเราต่อไปก็ไม่มีหยุดฮะผมก็ยังถ่ายต่อครับ
จะมีแก้หรือ
ไม่แก้ฮะผมไม่แก้ฮะครับ
วัตถุประสงค์ในเรื่องนี้คือต้องการนำเสนอยังไง
จริงๆมันเกี่ยวกับนาฏศิลป์ฮะ 70% แล้วก็มีความดิบของคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะเราจะ ใช้นักแสดงสื่อออกมาในมุมที่ค่อนข้างลึกประมาณหนึ่งเหมือนกันฮะ
ไอ้เรื่องจะถูกแบนหรืออะไรอย่างนี้เราแบบหวั่นบ้างไหม
ครับ ถามว่าจะถูกแบนไหมคือ ผมว่าไม่น่าโดนไม่น่าถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วมันคือผมก็ยังไม่รู้ว่าคำว่าลบหลู่นี่มันคือยังไงนะฮะคำว่าลบหลู่เอาเศียรมาเล่นหรืออะไรเงี้ยจริงๆเราไม่ได้เอาเศียรมาเล่น เศียรเป็นของสูงอยู่แล้วแล้วก็ในบทภาพยนตร์เนี่ยซึ่งมันก็แยกต่างหากแล้วว่าเศียรกับผี เป็นคนละ part กันซึ่ง การตายของโขนก็เป็นอีก feel หนึ่งครับ
ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วถ่าย
ก็ถ่ายไปได้ 70% แล้วฮะใกล้ปิดกล้องแล้วครับ
มีผู้ใหญ่หรือว่าทางไหนบอกให้ปรับแก้หรือให้บทตรงนี้ไหมคะ
ก็มีครับมีครับมีครับก็เดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปคุยกับกระทรวงวัฒนธรรมด้วยฮะ
พี่บอยก่อนถ่ายทำเรามีแบบไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องบทอะไรพวกนี้อย่างดีไหมครับ
จริงๆชุดที่ใส่คือชุดแท้นะฮะชุดแท้แล้วก็คนที่มาแต่งตัวเนี่ยก็เป็นคนที่รำโขนอยู่แล้วซึ่งก็เป็นคนที่ประกวด ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศแล้วก็ รำถวาย ในวังด้วยผมก็เลยไม่รู้ว่าผมลบหลู่ตรงไหนคือไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำทุกอย่างฉากที่ผีออกมาแต่ละฉากชุด จะมีคนประกบ4คน 3-4 คนเลยคือผมจะไม่ปล่อยเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นการกรีดนิ้วของโขนเนี่ยคือซึ่งผมไม่มีความรู้เรื่องโขนเลยแต่เราก็ได้ศึกษามาประมาณนึงก็จะคุยกับพี่เขาตลอดก่อนถ่ายจะประชุมกันเป็นชั่วโมงตลอดฮะ
เห็นบอกว่ามันผิดเพลงก็ผิดอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง ครับ
ตั้งแต่วันเปิดตัวรำก็ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม จริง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 การรำเนี่ยใช่ครับวันนั้นไม่ถูกต้องฮะก็คือพี่คนที่รำเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เป็นโขนนะฮะเขาเป็น ลิเกฮะโดยอาชีพของเขาแต่ว่าเขาเป็นผีในเรื่องครับผมซึ่งโขนจริงๆเรายังไม่ได้ถ่ายฮะเรายังไม่ถ่ายแล้วก็วันนั้นที่พี่วิทย์ร้องออกไปคือมันเป็นเสภาในละครเวทีฮะมันไม่ได้อยู่ในหนังครับอันนี้ขอพูดตรงนี้เลย
อย่างนี้เรากลัวกับกระแสตอบรับถ้าเกิดว่าหนังฉายไหมคะ
ครับผม กระแสตอบรับคือ
รายได้หรืออะไรอย่าง
มี
อ๋อฮะฮะจริงจริงๆมันก็จะบอกว่าไงอะ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะฮะก็แต่ก็อยากให้ยังไม่อยากให้ตัดสินกันตรงนี้ก่อนอยากให้ดู teaser ผมก่อนประมาณพฤศจิกายนฮะแล้วผมว่า อะไรอะไรมันน่าจะคลี่คลาย ขึ้นครับ
พี่บอยอย่างนี้แสดงว่าเรื่องนี้ทุ่มทุนไปพอสมควรใช่ไหมคะ
ครับ
กับเกี่ยวกับเรื่องชุดเรื่องอะไรอย่างนี้ที่แบบ
ใช่ครับใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ไม่ว่าจะเป็นชุด เสียงคือทุกอย่างเราใช้ของแท้หมด ครับ
แสดงว่าจะต้องไม่มีการแบบไม่ได้ฉายหรืออะไรอย่างนี้แน่นอน
อ๋อต้องได้ฉายสิฮะ <laughs> โอ้แล้วไม่ได้ฉายที่ผมแย่เลยนะ
กลัวไหมพี่บอยว่าเออมันจะ
เออ
อะไรครับพี่
ตรวจสอบกันแบบถึงไม่ถึงขนาดต้องไม่ได้ฉาย
ถามว่ากลัวไหมคือ ผมไม่ตอบว่ากลัวไม่กลัวเลยกว่าผมขอตอบว่า ผมคิดดีแล้วผมก็ทำดีฮะผมไม่ได้ไปลบหลู่ใครผมไม่ได้ไปด่าไม่ไปว่าใครครับ
พี่บอยแต่เห็นล่าสุดมีภาพแบบว่าเป็นเหมือนภาพติดวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยออกมาพี่
ครับผม ครับ
ส่วนได้เห็นหรือยังคะ
เห็นครับจริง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 ๆวันนั้นผมเห็นแวบๆแล้วแหละแต่ว่าผมไม่กล้าบอกเพราะว่ากลัวนักแสดงผู้หญิงเขากลัวครับ
อันนั้นคือแบบเรื่องจริงเลยปะคะหรือว่า
ใช่แล้วเราถ่ายจริงๆมันเอาอะไรมันก็วัดไม่ได้นะแต่ว่าคือเราเป็นคนชอบเห็นอะไรแบบนี้เวลามันจะขนลุกหมดทั้งตัวแล้วจนนักแสดงผู้หญิงอย่างลูกปัดอะตอมแนนอะไรเงี้ยอยู่ๆเขาก็กรี๊ดขึ้นมาในรถตู้ที่เราถ่ายทำกันอยู่ซึ่งผมก็หันควับกลับไปก็ เฮ้ยมันต้องเจออะไรแน่เลยแต่คือผมเห็นเขาอยู่หลังกล้องอยู่แล้วผมเห็นแล้วผมขับรถเข้าไปเห็นเป็นป้าคนนึงแต่เราไม่เห็นหน้าแค่นั้นเองฮะ
เออ
แล้วจังหวะที่ถ่ายติดเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปเล่นกันปกติแล้วมันก็ดันมาเป็นเหมือนผู้หญิงนั่งแบบนั่งยองๆนั่งมองอะไรเงี้ย
เออ
ครับผม
อย่างนี้เรากลัวไหมคะผมหรือว่าเห็นจนชินแล้ว
ก็กลัวนะฮะก็เห็นแล้วชินก็ยังกลัวอยู่ครับ
แต่หลายคนก็จับโยงว่าเนี่ยเพราะว่าทำหนังแบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนมีวิญญาณมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมาหลอกมา
ครับ ครับ ผมคุณแหละจริงจริงๆเวลาไปถ่ายละครอะไรเงี้ยเราก็เจอบ่อยนะตามข้างทางตามในห้องอะไรเงี้ยมากวนผมว่าไม่น่าเกี่ยวครับ
พี่บอยเดินหน้าหน่อยค่ะ
ไม่น่าเกี่ยวกับ
ครับเขาน่าจะมาชมการถ่ายทำมากกว่าครับเพราะว่าแถวนั้นศาลก็เยอะอยู่
แต่เราได้
คือในแต่ละครั้งในการถ่ายทำได้มีการไหว้หรือว่าขออะไรก่อนหรือเปล่าคะในแต่ละ
ไหว้ครับไหว้ครับไหว้ครับผมคนไหว้เองครับ
ขนาดไหนประมาณไหนทำพิธีอะไรยังไงบ้าง
ก็ปกติฮะก็ก่อนไหว้เราก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเราก็ไม่อยากให้ฝนตกเนี่ยฮะก็อย่างเวลาฝนตกเราก็จุดธูปไหว้แล้วก็มีไก่มีก็ปกติฮะเครื่องเซ่นปกติครับ ครับ
ส่วนตัวเองพี่บอยมีความผูกพันกับโขนกับเสียงอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ ผูกพันนาฏศิลป์การแสดงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่จริงๆผมชอบดูแต่เราไม่ได้รู้ลึกว่าเขาลำหรือว่าเขาเล่นกันอะไรประมาณไหน แต่ถ้าผูกพันจริงถ้าชอบจริงคือผมรักภาพยนตร์ฮะ
แล้วทำไมถึงหยิบเรื่องนี้มา
ทำไมถึง ยกโขนขึ้นมา
ชอบฮะผมว่ามันแปลกดีมันไม่มีใครทำ
อืม
มันเป็นความชัดเจนที่ทางค่ายเราวางไว้แต่แรกคือเราจะทำเป็นหนังผี และผีไทยมันก็ เยอะแล้วเนาะมันก็โอ้โหทั่วไปเลยอะที่เราก็แบบเอาไงดีวะ ก็ปรึกษาพี่พาม
อืม
เขาก็เขียนพล็อตเรื่องไว้ประมาณนึงอยู่แล้วแล้วก็ตัดสินใจว่าจะทำเศียรสยอง
ที่คนออกมาโจมตีเขาบอกว่าเราอะนำเสียนนำโขนเนี่ยไปเล่นในมุมที่น่ากลัวที่ในความเป็นจริง
ครับ ครับ
ไม่ใช่แบบนั้น
ครับ
เป็นสิ่งที่เขาเคารพบูชาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็บูชาฮะผมก็ยังก็ไหว้ทุกครั้ง ทุกครั้งที่จะ มีฉากซีนที่ต้องสวมเศียร หรือมีเศียรออกมาในซีนนั้นๆ ผมจะมีโต๊ะต่างหากตั้งไว้สำหรับให้ท่านเราจะไม่เอาวางต่ำเลยและจะกำชับนักแสดงและทีมงานทุกคนห้ามเข้าใกล้
อืม
ฮะแล้วก็ คือผมก็ไม่เข้าใจว่าการลบหลู่นี่มันคือยังไงคือ เป็นศาสตร์ที่สูง มากจริงเหมือนกัน แต่ถามว่าภาพยนตร์เป็นศาสตร์ไม่สูงหรอ ก็สูงนะศิลปะการแสดงครับ
เหมือนเราเอาโขนมาทำในมุมที่มันน่ากลัวค่ะ
จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวนะผมถึงบอกว่าอยากให้ดู teaser ผมก่อนครับ
เพราะภาพโปสเตอร์ที่ออกมามันเป็นแบบ
อันนั้นเข้าใจฮะอันนั้นเข้าใจแต่ก็เราก็ โทษครับคือโปสเตอร์มันก็เศียรมันก็อยู่เหนือหัวคนอยู่แล้ว เศียรจะไม่ต่ำกว่าคนเลยถ้าสังเกตดูดีถ้าสังเกต detail ดูดี
อืมมีท้อไหมคะพี่บอยเพราะว่าทำเรื่องแรกก็โดนกระแสค่อนข้างหนักขนาดนี้
ถามว่าท้อไหมผมเอามาเป็นแรงผลักดันดีกว่าครับเพราะว่า คนเรามันก็มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบเนาะมันก็ เราก็จะทำงานของเราต่อไปให้ดีที่สุดก็คือขอบคุณดีกว่าที่ติดตามครับที่ติดตามดีกว่าทำแล้วไม่มีอะไรเลยไอ้ตรงๆเลยฮะ
อืม
จะได้ชมเมื่อไหร่
ปีหน้าครับปีหน้า
อืม
ครับผม
วางวันหรือยังยัง
15 มกราครับ
อืม
ครับผม15 มกรา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก